อันนี้นะครับเป็นความรู้สึกที่มีต่อผู้คนใน Discord นี้นะครับ อยากบอกว่าคิดถึงทุกคนเสมอนะ ทุกช่วงเวลาที่เรามีด้วยกันมันดีมาก ทั้งในตอนนั้นและตอนนี้ ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ค่อยได้เข้ามาบ่อยๆเหมือนแต่ก่อน ไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นด้วยหรือพูดคุย แต่ที่นี่ก็ยังเป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับต้าเสมอ ความรู้สึกแรกเป็นยังไง ตอนนี้ก็เป็นแบบนั้น เพราะ Discord ไม่ใช่แค่สถานที่ แต่มันคือผู้คนที่อยู่ตรงนี้ต่างหาก ไม่ครับ Discord เป็นชื่อแอปครับ
พี่คุณโต
ขอบคุณมาก
เป็นที่ที่เราหัวเราะด้วยกัน เล่นเกมด้วยกัน มีสาระบ้าง ไร้สาระบ้าง
Sorry
ห
ส่วนใหญ่จะไร้สาระ
เออ ก็มีสาระบ้างเงี้ย
สาระ
สาหร่ายได้ไหม
เท่ากับไม่มี
หรือแม้แต่การเข้ามาอยู่ด้วยกันเงียบๆ ก็ยังสบายใจ ต้ารู้สึกผูกพันกับที่ตรงนี้กับทุกคนมากนะ มันไม่เคยจางหายไปจากใจเลย ถึงแม้จะหายหน้าไปจากดิสบ้างก็ตาม อีโมจิร้องไห้ ขอบคุณนะ
อีโมจิอ้อนต่างหาก
ขอบคุณนะ แต่ไม่ขอบคุณเพื่อนนะเสียใจว่ะโห
ขอบคุณนะ
อะไรอะอะไรอะปาทิ้งอย่ามาแกล้ง
อ๋อ
ตาต้า
อ๋อ คนละนะแฮ่ขอบคุณนะที่อยู่ตรงนี้ด้วยกันเสมอ ขอบคุณที่ยังอยู่รักนะ
โอ้ไม่รักเพื่อนเลยรักนะ
ของอีโมจิเหรอ
อืมมันนะอย่างเดียว
อีโมจิทำมือรูปหัวใจ อีโมจิดาว
ต้องอ่านอีโมจิด้วยเหรอ
คนละเอียด
ไม่กล้าอย่างอ้วน
มาก
เอาไม่ต้องเหรอ
หมาใครอ้วนใหญ่เลย
มีใครได้ยินเสียงหมาไหม
หมาดีมแน่เลย
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ
เอาเหรอ
หมาดิมไม่เห่าแบบนั้นค่ะหมาดิมพุงโตกว่านี้
เหมือนเจ้าของอะ
อยู่พุงโต
เอ้ยไม่หยุดเลยวะ
ต่อเลยเนาะ
ต่อเลยค่ะ
เอาเลย
ไม่งั้นจะเป็นเลโก้
อะไรอ่ะ
อะไรอะ
ตรงกลาง
อ่ะ
ฮะ
อ่ะ หลายคนใน Discord นี้สำหรับเขาทุกคนเป็นมากกว่าเพื่อนไปแล้ว อีโมจิดาว เพราะไปทริปด้วยกันหลายครั้ง พูดกันบ่อยครั้งทำให้รู้สึกผูกพันกับคนในดิสนี้อัตโนมัติ
ไม่อ้วน
อัตโนมัติ
ดูเปียด
มัติ
ฮ่าดีใจมาก ๆ ที่ได้รู้จักกัน รู้จักกันทุกคน รู้จักกันทุกคน รู้จักกันทุกคน
มัน
เหรอ
ยังไงอะ
ขยี้
มันไม่รู้จักกับทุกคนเปล่าอ่ะช่างมันเถอะ ดีใจมาก ๆ ที่ได้รู้จักกันทุกคนนะคะ ขอบคุณสำหรับมิตรภาพทุก ๆ อย่างที่มอบให้กันตั้งแต่วันแรกที่เข้าดิสมา หรือจนถึง หรือเหรอ หรือจนถึงณปัจจุบัน บอกได้เลยว่าประทับใจในตัวพวกหมูมาก อีโมจิหมู อีโมจินิ้วทำมือยังไงก็ไม่รู้ช่างมัน
ขอร้องนะ
อะไร
ไม่ต้องอ่านก็ได้โมจิท้อเลย
อ่ะเขียนไม่อ่านละ
เฮ้ยสีสัน สีสัน
เอาไง
พุงโต
อีโมจิทำมือ โมจิ
ทำมือเล็กน้อยจิ้มลิ้มก็ได้พี่
ทำมือเล็ก
อาจจะมีทะเลาะกันบ้างเข้าใจผิดกันบ้างแต่เราก็ให้อภัยกันมาตลอดอีโมจิหัวใจ ทุกครั้งที่ห่างหายไปบ้างเนื่องในการงานหน้าที่ต่างๆตี้เกมก็ลดน้อยลงแต่พอมาคุยกัสก็สนิทเหมือนเดิม รักเพื่อนๆทุกคนมากนะ อีโมจิรูปทำมือหัวใจอีโมจิรูปดาวหางทุกคนอ้วนหมดยกเว้นคนชื่อพอพาน
โหนี่ของกันเหรอเนี่ย
อีโมจิดอกไม้
พอพานนี่
อีโมจิช่อดอกไม้
ไม่เขาชื่อพุงไงเขาชื่อพุง
อ๋อที่พุงใหญ่พุงโต
พูดไง
ชื่อพุงใหญ่
พุงโตเลย
ยกเว้นพ่อพาน
หรือเป็นคนชื่อพุงโตหรือเปล่าน่าจะเป็นทุกคนนะแบบนี้
แต่ว่ามันก็ขัดนะอ้วนหมดทุกคนยกเว้นคนชื่อพุงโตอะ
มีโพ
ย้อนแย้ง
คุณพัด
คือสิโนวา
โอเมก้า
พีมหรือเปล่า
อ่ะ
คุณไผ่
เป็นเวลาเกือบ4 ปีที่ได้รู้จักทุกคนที่นี่ ส่วนใหญ่แทบจะเป็นคนเดิมจากจดหมายรักรอบที่แล้วในครั้งนั้น ในระยะเวลา1 ปีที่ผ่านมา มีสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปเยอะมาก บางคนยังเหมือนเดิม บางคนเปลี่ยนแปลงไป แอบไป บางคนออกไปแล้วที่ไม่สามารถเข้ากันกับพวกเราได้แล้ว ถึงช่วงนี้จะได้เล่นเกมกันน้อยลง อาจด้วยเบื่อเกมเก่าหาเกมทดแทนไม่ได้ เพราะความชอบที่แตกต่างกัน บางคนไม่ค่อยมีเวลามาเล่น นานๆทีได้มาเล่น สิ่งหนึ่งที่ยังเหมือนเดิมอยู่ตลอดคือ มิตรภาพที่ไม่ใช่ถนน แต่เป็นความสนิทสนมกันมานาน และพร้อมที่จะช่วยเหลือกันและกันเสมอ
มีดักด้วยนะ
ใครอ่ะ
คุณไก่
ผมเองเนี่ย
นี่ไง
เหมือนฝันที่มีอยู่จริง เพราะในชีวิตจริงเป็นคนที่มีเพื่อนสนิทจริงๆแค่2-3คน ถ้ามีเพื่อนๆในดิสจินนี่ก็คงมีเพื่อนคุย แอบขอโทษจินนี่คงมีเพื่อนที่คุยได้ทุกเรื่องอยู่แค่นั้น พอมีเพื่อนๆในนี้แล้วรู้สึกว่าเพื่อนๆเหมือน safe zone กล้าพูดกล้าคุยกล้าเปิดใจคุยกว่าเพื่อนๆในชีวิตจริงด้วยซ้ำรักทุกคนเลยอีโมจิทำมือรูปหัวใจอีโมจิหัวใจ
อากินนี่เหมือนกันนะ
เฮ้ยหัวใจนี่มีประกายด้วย
จินนี่อ้วนมากกูจินนี่อ้วนมาก
นี่แหละอ้วนมาก
อัพรูอ้วนมากๆอะดิ
เนี่ยเหล่าผู้ชายก็ดูไปนะครับพวกเหล่าผู้ชายเราสามัคคีปองดองกันขนาดไหนอะ
จริงๆผู้หญิงเติมจริงอะไรครับ ผู้หญิงแย่งกันอ้วนอ่ะ
แย่งกัน
ไม่จริงผู้ชายพุงโตทุกคน
ไม่ต้องแย่งกันเพราะว่าอ้วน
โอ้โหขออัพ
ไม่ต้องแย่งกันเพราะผู้หญิงอ้วนทุกคนอยู่แล้ว อันนี้ถูก
ไม่จริง
เฮ้ยแต่ว่าฝั่งนั้นเขาผัดใส่ความอ้วนใส่กันเนี่ย
เออ
แค่เห็นพุงโตแค่เห็นพุงกันมันก็
แต่สุดท้ายเขาก็อ้วนทุกคนไงคุณกันคือเขากำลังดู
ใช่แล้ว
absolutely nothing ไง <laughs> อ่ะมาต่อ
กลับเข้าเรื่อง
เป็นความทรงจำดีๆ และจุดเริ่มต้นแต่จุดเริ่มต้นของกลุ่มเพื่อนใน Little Plus แรกพบมีแต่โมเมนต์น่ารักน่ารักที่ทำให้ทุกคนได้รู้จักกัน อาจมีปัญหากันบางช่วง แต่เรื่องดีๆก็เยอะและน่าจดจำกว่าปัญหาที่เกิดขึ้น แต่ละคนมี mindset ที่ค่อนข้างโอเค และทุกคนน่ารักมาก
มิ้นท์ซิว่ะ
เออสงสัยแบบ
อะไรชอบ
อยากเอออยากสดชื่นอ่ะ
มินเซ็ตเดี๋ยวนะ
ไม่เอาจริงอ่ะพี่ต่ายพี่ไอฟอร์มพี่อ่ะมันเตือนผิดเว้ย
ว่า
ฟอร์มพี่มันเตือนแค่ว่าถ้าพิมพ์ผิดอาจจะโดนบูลลี่มันไม่จริงเว้ยมันโดนแน่
มินเซตเลยนะ
บินเสร็จ
อาจจะอยากกินมิ้นท์ตอนพิมพ์
ลุยสกาล่าอันนี้คุณโทมัสบินเสร็จ
ๆใครนะ
โทมัสอันนี้
อ๋อโอเค
อันนี้อีเมลใหม่
อ๋อเมลใหม่ด้วยโอเค
มิ้นท์เซ็ต
ยังคงเป็น safe zone และแหล่งรวมเพื่อนๆที่มีความทรงจำร่วมกันมากมาย มีทั้งตอนมีความสุขและทะเลาะกัน ไม่ลงเอยกันบ้าง แต่มันก็คือสีสันของชีวิตละนะ ถึงกลุ่มดิสเราจะไม่ได้บูมเหมือนแต่ก่อน แต่ว่าทุกคนยังอยู่ในใจเสมอ ถึงจะอ้วนก็เถอะ
เอาล่ะ ผมว่าผมมี challenge ให้ทายว่ะ
ผมเดาว่าติวนั่นอ่ะไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
เออ
ประเด็น
ไม่ challenge ก็คือ ไอ้จดหมายเนี่ยมีกี่คน
อืม
13
ที่ลง
13
13คน ทีเนี้ยให้ทายว่าจะมีกี่คนที่ไม่ได้พิมพ์คำว่าอ้วน มีมาแล้ว2คน
อ๋อกำลังนับอยู่
เอาจริงป่ะเดี๋ยวอ่านไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็มีคำว่าอ้วนแทบทุกคนนะครับ ไม่ต้องห่วง
เอาก็ถ้าเกิดใครทาย
ไม่ต้อง ผม
ใครทายไกลสุดก็
บอกเลยผม
อูดไป
นี่เต้พุงโตเปล่า
อูดอูดเลย
อ้าวคุณรันพุงโต
นี่ไงคนรันจริงอ่ะ
ตั้งแต่อ่านมา อ้วนทุกฉบับ
เฮ้ยมันตลอดเวลาที่ได้อยู่ใน Discord นี้ ไม่หรอกผมว่าถ้าเราทำ challenge เดี๋ยวมันจะนานเอาเพราะว่าเราต้องมานั่งไล่ด้วยเพราะว่ามันมีหลายคนไง
ใช่
อ๋อเออ
ตลอดเวลาที่ได้อยู่ใน Discord นี้ก็ยังรู้สึกเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง ทุกคนก็ยังอยู่เหมือนเดิม เข้ามาก็ยังเจอเพื่อนๆเหมือนเดิม คอยเป็นเพื่อนคุยเพื่อนเล่นเป็น safe ที่แปลว่าเก็บไม่ใช่ safe ที่แปลว่าปลอดภัยด้วยนะ
save เก็บบันทึก
เป็น safe zone และเชื่อมั่นว่าจะเป็นแบบนี้ตลอดไป
เลยเต้
พี่เต้
safe zone
เออ safe เลย
save
save
ในตู้เซฟหรือเปล่า
เก็บ
คนอ้วนอะ
น่าจะ safe zone ไว้
ทุกคนอ้วนมากๆพุงโตๆชอบโชว์ความอ้วนของตัวเองกันพวกอ้วนมากๆแต่ก็เป็นพวกอ้วนที่หน้าน้ำหน้าน้ำ
หน้าน้ำอะไรอ่ะ
ดีมเนี่ย จริงค่ะนี่เราก็ว่าดี
ดีมแน่
ไม่ใช่ดีไม่ใช่ดีมดีมไม่พิมพ์ว่าหน้า
ทำไมรู้สึกว่าอันนี้เป็นคุณนีน่า
น้ำคุณนีน่าชัวร์
คุณนีน่าชัวร์
หน้าน้ำอะ
และเป็นคนที่คอย support กันในวันที่แย่และน่ารักเสมอมาเป็นพวกอ้วนที่ใส่ใจกันและกัน
คือดีม
สุบๆชอบกินเยอะกัน
แต่เขาว่าสุบๆเนอะมันแต่ไม่น่าใช่ดีมหรอก นี่ใช่ว่าสุด
ที่บอกว่าดีมจำสิ่งที่ตัวเองพิมพ์ไม่ได้อะ
ไม่น่าใช่
ไม่น่าใช่ดีม
ไม่ดีมก็แล้วล่ะ
นี่ไงสุกันนัดเคอรี่เนี่ย
เป็นตักคือ
ดีมเลยเฮ้ยดีมเฮ้ย
หน้าหนาว
น่าจะบอกว่าน่ารัก
หน้าหนาว
หน้าน้ำเลยเหรอ
ดีมคืออย่างนี้เว้ย
ไม่ดีมแต่ต่อให้ดีมพิมพ์ว่าน่ารักอะแต่ดีมก็พิมพ์คำว่าน่ารักซ้ำซ้ำกันอยู่ดีอะ
จริงเหรอ
เออดีมก็ดีมบอกว่าแต่ก็เป็นพวกอ้วนที่น่ารัก แล้วก็เป็นคนที่คอย support กันในวันที่แย่แล้วก็น่ารักอีกรอบหนึ่งอะ
มันก็ไม่ได้ใส่หน้าน้ำคืออะไรเนี่ยไม่รู้ว่าทุกคนจำไม่ได้
คนพิมพ์ยังไม่รู้เลยโอ้ย fuck god อ่ะ
หน้าหนาว
บูลลี่ตัวเองนี่หว่าเมื่อกี้
โอเค
อย่า
ตั้งแต่รับหน้าที่หัวดิสนี้ก็ดูแลดิสมาโดยตลอดคนในดิสน่ารักมาก แต่พุงกลางและดื้อไปหน่อยสำหรับบางคนหวังว่าเราจะเป็นเพื่อนพี่น้องที่ดีต่อกันได้เรื่อยๆครับ
อันนี้เต้แน่นอนไม่น่าใช่พี่อเมริกาหรอก
เมกาหรือเปล่า
เตไปแล้ว
โอเมก้า
โอเมก้าแน่
ไม่ใช่เต้ไม่ใช่พี่อเมริกาค่ะเป็นเต้
อันนี้น่าจะอ้วนสุดอะ
เรากวน
อะไรอะ
คนนี้ใคร
อะไรนะ
เราเล่นพี่อเมริกาแหละพี่พุงโต
คนนี้
อ๋อ
Minecraft Minecraft ชอบ Minecraft ด้วย
แล้วคุณทำไมครับ
ไม่ทำไมค่ะทำโมก็ได้
โอ้ยังรู้สึกอบอุ่นทุกครั้งที่ได้คุยกับเพื่อนๆเหมือนเดิมทุกวันทุกเดือนทุกปีเลยนะคะอีอีนีน่าพร้อมจะรู้จักทุกคนให้มากขึ้นตามเหมอนะ
เดี๋ยวนะ
อีโมจิอีโมจิแมวส่งจุบอีโมจิทำมือหัวใจ
หัวใจ
พี่อเมริกาขอให้พี่อเมริกาพูดอีโมจิตลอดไปนะคะ ไม่ว่าจะเจออะไรพี่ก็ต้องพูดอีโมจิทุกคำที่เกิดขึ้นค่ะ
เริ่มอันตรายรู้สึกได้ถึงอนาคตอะ
สีสัน
พี่ต้องพูดให้หมด
รู้สึกได้ถึงอนาคตอะอ่ะปีที่2แล้วค่ะ ที่ได้มาเขียนจดหมายรักขอบคุณนะคะ ที่ทำให้ได้มารู้จักกันจะมากจะน้อยอย่างน้อยก็ได้มีโอกาสมารู้จักกันอีโมจิหมูอีโมจิทำมือรูปหัวใจอีโมจิหัวใจอีโมจิดอกไม้
ลาล่า
คือถ้าจะอ่านแบบนี้ก็ได้
ไม่รู้สึกเหมือนมูมู
มูมู
เหมือนมูมู
อีโมจินี้มูมูชอบ
ใช่ไหม
เออผมว่าอยู่เหมือนมูมู
มูมูพุงโตนี่นะ
ไม่ถ้ามีอีโมจิของเขาอะไม่ต้องอ่านก็ได้นะเดี๋ยวเยอะ
ตอมไม่ต้องห่วงครับ มันเยอะทุกคนแน่นอนครับ
อ๋อโอเค
ให้มันอ่านไป
ผมคิดตั้งแต่วินาทีที่ผมอ่านอันแรกแล้วล่ะว่ายังไงมันก็ถ้าอ่านอันแรกมันก็ไม่มีทางจบหรอกครับ
ใช่พี่ต้องอ่าน
สัญญาแม้ว่าจะอ่านทุกตัวที่พี่พิมพ์ลงไป
ใช่ใช่
ถ้าทุกคนไม่ง่วงกันผมก็ยินดีอ่านให้ครับ
ไม่ง่วงค่ะ
แต่ถ้ามีใครก็ตามง่วงปุ๊บผมหยุดอ่านเลยนะเห็นไหม
ไม่
ไม่ง่วงไม่ง่วงไม่
ง่วงหรอกพี่ขับรถอยู่
ง่วงถ้าง่วงก็ไม่ต้องพูดนะครับ เลย
แย่มาก
นี่เห็นไหมบอกแล้วพลังผู้ชายมิตรภาพเว้ย
เขาอย่าพุงโตดิ
มิตรภาพ
โอ้ก็ถ้าอยากให้คุณโอเมก้าอ่านก็อย่าพูดว่าง่วงให้คุณโอเมก้าได้ยินไง
พุงย้วยไขมันย้อยอ่ะเรียกพุงโตนะ
หมู
อย่าพุงกลางอย่าพุงกลาง
ใช่มิตรภาพพุงโต
เดี๋ยวเอาให้จบก่อนเดี๋ยวจะไม่จบ
โอเคอันแรก
อ่ะค่ะ
รู้สึกดีเป็นแหล่งพลังงานชีวิตที่ได้เจอดีใจที่ได้รู้จักทุกคนในนี้และอยากรู้จักไปนานๆเหมือนลาล่าไงไม่รู้ลาล่ามาไหมเนี่ย
รันวะคุณติวเปล่า
มาจ้า
อันนี้ใครอ่ะ
ติดที่สุด920ลาล่า
อ๋อลาล่า
ใช่
ไม่ได้เขียน
เอ้ยคุณติวไปแล้วเหรอ
ไม่ได้เขียน
มาเอง
มาไม่ทันด้วยซ้ำไม่รู้เรื่องด้วยซ้ำเนี่ยรู้เรื่องกันตอนเข้าห้องนี้มาเนี่ย
รักดิสนี้ครับอยู่ด้วยกันมานานแล้วอย่าเพิ่งหายไปไหนกันนะครับ
คุณการเหรอ
แต่พุงโต
น่าจะเหลือไม่กี่คนแล้วมั้ง
พุงกลางทำไม
พุงโต
พุงโต
เลยแค่เห็นแค่ว่ารักดิสนีย์ก็รู้แล้วพุงย้อยคำคนสุดท้ายแล้วพุงโต
อย่าพุงอ้วนดิไม่ได้ส่งคนสุดท้ายมันเรียงจากข้อความมากสุดต่างหากอย่าพุงอ้วน
จริงเหรอ
ว้
ว่าเป็น
รักใคร
ว้าย
ดูส่งก่อนกันละกันพุงโต
ร้องเลย